บัดนี้ แสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดงโพชฌงค์ หรือสัมโพชฌงค์ องค์แห่งความรู้ หรือองค์แห่งความรู้พร้อม อัน เป็นหลักปฏิบัติสำคัญ หลักหนึ่ง ในพุทธศาสนา เชื่อมโยงกันอยู่ กับสติปัฏฐานทั้งสี่ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และ เมื่อพิจารณาดู กระแสธรรม ที่ ได้ตรัสแสดง ย่อมจะจับความ ได้ ว่า แม้จะ สติปัฏฐาน แต่ก็ ต้องประกอบด้วย โพชฌงค์ จึงจะส่ง ไปสู่ ศีลสมาธิปัญญา อันสมบูรณ์ได้ และ แม้กล่าวเพียงสมาธิอย่างเดียว ก็ต้องประกอบด้วยโพชฌงค์ จึงจะได้สมาธิ ถึงอัปปนาสมาธิ เพราะว่า อันอัปปนาสมาธินั้น จะต้อง มีองค์ประกอบ คืออุเบกขา อยู่ด้วย และอุเบกขาที่ประกอบนั้น จะพึงได้ ก็ต้องอาศัย โพชฌงค์ส่งขึ้นมา จนถึง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ และหลักสำคัญอีกประการหนึ่ง ก็คือ เมื่อ ได้มีโพชฌงค์ประกอบอยู่ด้วย ดังนี้ ย่อมจะทำให้ สมาธิที่ได้ เป็นสัมมาสมาธิ สมาธิอันถูกต้อง อันเป็นบาทของปัญญา คือความ รู้ในอริยสัจทั้งสี่ ที่ได้ตรัสแสดงไว้ สืบต่อจากโพชฌงค์ ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดังจะพึงเห็นได้ว่าการปฏิบัติทางสมาธินั้น จนถึง อัปปนาสมาธิ จนถึงฌาน รูปฌานอรูปฌาน ได้มีมาเก่าก่อนพุทธกาล มีท่านผู้ที่ ได้ออกปฏิบัติ ทำสมาธิ จนบรรลุถึงฌาน ที่ท่านแสดงว่า เป็นเหตุให้ไปบังเกิดในพรหมโลก ก็ได้มีอยู่แล้ว เมื่อพระพุทธเจ้า ยังไม่ได้ตรัสรู้นั้น โลก เทวโลกพรหมโลก ก็ได้มีอยู่แล้ว อย่างเต็มที่ ยังขาดแต่ มรรคผลนิพพาน อันทำบุคคล ให้เป็นอริยะ คือตัดกิเลสได้ บางส่วนจนถึงสิ้นเชิง ยังไม่มีขึ้นในโลก จึงเป็นหลักที่ยืนยันว่าการปฏิบัติมา ในศีลในสมาธิ ก็ได้มีมาอย่างเต็มที่แล้ว แต่เมื่อยังขาดปัญญา ตัดกิเลส ก็บ่งความว่ายังมีกิเลส เมื่อยังมีกิเลส การบรรลุถึงศีลถึงสมาธิหรือแม้ปัญญาเอง ก็ยังไม่ถึงที่สุด และก็ยัง ไม่แน่นอน เสื่อมได้ เพราะฉะนั้น แม้จะเกิดในพรหมโลก ด้วยอำนาจของฌาน ที่ยังมีกิเลส ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องเคลื่อน การเรียกว่าจุติคือเคลื่อน จาก ภพภูมินั้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ก็คือ ได้ตรัสรู้ อริยสัจทั้งสี่ ตัดกิเลส และกองทุกข์ได้สิ้น เพราะฉะนั้น จึงได้มีมรรคผลนิพพาน มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างสมบูรณ์ ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลักของการทำสติทำสมาธิศาสนานั้น เป็นหลักที่จะนำไปสู่มรรคผลนิพพาน ได้โดยตรง คือสติก็ต้องเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ และปัญญาที่ประกอบอยู่ ก็จะต้องเป็นโพชฌงค์ เพราะฉะนั้น สติปัฏฐานและโพชฌงค์นี้ จึงเป็นหลักปฏิบัติที่นำไปสู่มรรคผลนิพพาน โดยตรง และ จะพึงเห็นได้ว่า หลักของสติปัฏฐาน ย่อม เป็นข้อปฏิบัติ ที่มีสตินำ ให้ได้สมาธิ ได้ปัญญา หรือได้สมถะได้วิปัสสนา โดยตรง และ หลักของ ปัญญานั้น ก็ต้องเป็นโพชฌงค์ อันมีสตินำ ดังจะพึงเห็นได้ว่า ใน โพชฌงค์ข้อที่สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สัมโพชฌงค์คือการเลือกเฟ้นธรรม ซึ่ง เป็นตัวปัญญา และเป็นตัวปัญญา ในปฏิบัติธรรมนั่นเอง คือ รู้ ว่าการปฏิบัตินั้น ของตนเป็นอย่างไร เป็นอกุศล มีโทษ เป็น ฝ่ายดำ หรือว่าเป็นกุศล ไม่มีโทษ เป็นฝ่ายขาว ดังที่ได้กล่าวอธิบายแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อมีธรรมวิจัยอยู่อย่างนี้ จึงรู้การปฏิบัติของตนว่าเป็นอย่างไร จึงกล่าวได้ว่า ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นั้นเป็นปัญญาในการปฏิบัติ และตัววิจัยนั้น ก็คือตัวโยนิโสมนสิการนั่นเอง การพิจารณาจับเหตุจับผล ที่แปลว่าทำไว้ในใจโดยแยบคาย แต่ว่าโดยพยัญชนะ คือถ้อยคำนั้นก็คือการ ทำไว้ในใจ คือพิจารณา จับตัวเหตุให้ได้ ก็เป็นอันว่า ครอบคลุมถึงว่าจับเหตุจับผลนั่นเอง ในการปฏิบัติให้ถูกต้อง ว่าอะไรเป็นการปฏิบัติถูกอะไรเป็นการปฏิบัติผิด เพราะฉะนั้น จึงเป็นปัญญาในการปฏิบัติ หรือจะเรียกว่าเป็นปัญญาในกรรม การงานที่กระทำ ทางกายทางวาจาทางใจก็ได้ ปัญญาในกรรม หรือปัญญาในการปฏิบัตินี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากว่า มีอยู่ ก็จะทำให้ ปฏิบัติศีลเป็นศีล ปฏิบัติสมาธิเป็นสมาธิ คือว่าเป็นสัมมาสมาธิ แม้ในข้ออื่นก็เช่นเดียวกัน ปฏิบัติสติเป็นสัมมาสติสติชอบ ดังนี้เป็นต้น เมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงทำให้วิริยะคือความเพียรปฏิบัตินั้นถูกต้อง คือวันละอกุศล ที่มีโทษที่เป็นฝ่ายดำ แต่ปฏิบัติธรรมให้มีให้เป็นขึ้น ในฝ่ายกุศลที่ไม่มีโทษที่เป็นฝ่ายขาว ดังนี้ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว การปฏิบัติจึงจะเป็นศีล จึงจะเป็นสมาธิที่เป็นตัวสัมมาสมาธิสมาธิอันถูกต้อง ไปโดยลำดับ จนถึง เป็นสมาธิที่ประกอบด้วยอุเบกขา เมื่อเป็นดังนี้แล้ว สมาธิดังนี้ จึงเป็นบาทของปัญญาที่จะเป็นปัญญาในอริยสัจต่อไป เพราะฉะนั้น ปัญญาในโพชฌงค์นี้จึงเป็นปัญญาในการปฏิบัติ เป็นปัญญาในกรรม นำให้ปฏิบัติ ศีลปฏิบัติสมาธิและอบรมปัญญาด้วยเองนั้นให้ถูกต้อง ในขั้นปฏิบัติ ในขั้นที่เป็นกรรมเป็นการกระทำ จนถึงได้สมาธิประกอบด้วยอุเบกขา เป็นความสงบที่ตั้งอยู่ในภายใน และเป็นความสงบที่ประกอบด้วยความรู้ มีความรู้ที่ไม่ยึด และมีความรู้ที่ปล่อยวาง ก็คือไม่ยึด และเป็นความรู้ที่สงบไม่วุ่นวาย อันความรู้ที่มีความปล่อยวาง และเป็นความรู้ที่มีความสงบไม่วุ่นวายนี้ คือลักษณะของอุเบกขา อันประกอบอยู่ในสมาธิ และเมื่อได้สมาธิดังนี้ จะเป็นอุปจารสมาธิก็ตาม หรือที่ยิ่งไปกว่านั้นก็ตาม ก็เป็นสัมมาสมาธิ สมาธิที่ถูกต้อง เป็นบาทของปัญญาในอริยสัจ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส แสดงไว้สืบต่อจากโพชฌงค์ ฉะนั้น จึงสรุปในตอนนี้ว่า จะต้องมีปัญญาในการปฏิบัติปัญญาในกรรมก่อน ซึ่งจะทำให้การปฏิบัตินั้น เป็นศีลจริงเป็นสมาธิอันถูกต้องขึ้นจริง คือสมาธิที่ประกอบด้วยอุเบกขาดังกล่าวนั้น เมื่อเป็นดังนี้ เรียกว่าเป็นการปฏิบัติพร้อม ที่จะได้ปัญญาในอริยสัจ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงได้ทรงแสดงอริยสัจทั้งสี่ คือของจริง หรือความจริง ที่ทำผู้รู้ ให้เป็นอริยบุคคล และ ความจริงหรือของจริงอันทำผู้รู้ ให้เป็นอริยบุคคลนี้ ได้ตรัสแสดงไว้ ก็ได้แก่ ได้ตรัสแสดงไว้ ก็ได้แก่ ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในนิโรธความดับทุกข์ ความรู้ในมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ และก็ได้ตรัสแสดง อธิบาย ไปทุกข้อ ตั้งต้นแต่ข้อทุกข์ ได้แก่ ทุกข์คือความ เกิด ทุกข์คือความแก่ ทุกข์คือความตาย อันเรียกว่าเป็นสภาวะทุกข์ทุกข์ตามสภาพ คือ เป็นความทุกข์ที่ มีขึ้นเป็นขึ้น ตามเหตุปัจจัยของตนเอง และก็ได้ทรงชี้ ให้รู้จักทุกข์ ทางใจ และทางกายอย่างอื่นต่อไป ก็คือความโศก แห่งใจเป็นทุกข์ ความ รันจวนคร่ำครวญใจเป็นทุกข์ ความไม่สบายกายเป็นทุกข์ ความไม่สบายใจเป็นทุกข์ ความคับแค้นใจเป็นทุกข์ ทุกข์ทาง ใจ และทุกข์ทางกายเหล่านี้ ก็บังเกิดขึ้น แก่จิตใจ และแก่กาย เรียกว่าเป็นปกิณกทุกข์ คือเป็นทุกข์เบ็ดเตล็ดต่างๆซึ่ง มีอธิบาย ว่า ทุกข์ที่บังเกิดขึ้นทางใจ ก็บังเกิดขึ้น เป็นครั้งเป็นคราว บังเกิดขึ้นอย่างนั้นบังเกิดขึ้นอย่างนี้ และทุกข์ซึ่งบังเกิดขึ้นทางกาย ก็มุ่งหมายถึงความเจ็บป่วยทางกาย ที่ บังเกิดขึ้น ในเวลาที่มีโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนอย่าง ไม่เป็นอะไร ก็เรียกว่าเป็นบังเกิดก็เป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้น บางครั้งบางคราวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จึงรวมเข้าในหมวดปกิณกทุกข์ ทุกเบ็ดเตล็ด แต่ว่าเมื่อเพ่งอย่างละเอียดแล้ว ก็มีตรัสแสดงไว้ เหมือนกันว่า แม้ทุกข์ทางกาย อันเรียกว่าความ เจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้น อันที่จริงนั้น ย่อมมีประจำอยู่ตลอดเวลา จับพิจารณาดู ที่ร่างกายอันนี้ ก็จะเห็นว่า มีตัวอาพาธ มีพยาธิ ประจำอยู่ตลอด แต่โดยปกตินั้น ก็มีการ บำบัดแก้ไขกันไปได้ อาการของพยาธิ หรือของโรค ของอาพาธ จึงไม่ปรากฏ เหมือนอย่าง เมื่อ นั่งนานๆเมื่อย ก็เป็นความอาพาธทางกายอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็เปลี่ยนอิริยาบถเสียเมื่อยก็หาย เป็นรู้สึกสบาย ซึ่งอันที่จริง ความสบายนั่นปรากฏขึ้นก็เพราะมีการแก้ไข ตัวทุกข์ ซึ่งนับว่าเป็นอาพาธหรือเป็นพยาธิ ความป่วยไข้ซึ่งมีอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว แม้ความป่วยไข้ ก็มีประจำอยู่ตลอดเวลา แต่เพราะแก้ไขไปได้ ก็ไม่ปรากฏ แม้ความโศกเป็นต้นซึ่งเป็นทุกข์ทางใจก็เหมือนกัน เมื่อยังมีกิเลสอยู่ ก็ย่อมจะต้อง มีโสกะปริเทวะเป็นต้น ประจำอยู่ในจิตตลอดไปเหมือนกัน คืออาการของจิตที่ยังมีกิเลสนั้น จะต้องมีความแห้งผาก มีความ รันจวน มีความไม่สบายใจ มีความคับแค้นใจ แต่ว่า เพราะเหตุว่าแก้ไขไปได้ ก็รู้สึกว่า มีความสุขใจ มีความสบายเพราะแก้ไขได้เป็นครั้งเป็นคราวไป แต่ว่าอย่างละเอียดนั้น ก็ยังมีอยู่นั่นเอง เพราะยังมีกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว ก็เป็นทุกข์ที่มีอยู่ประจำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นทุกข์ที่แก้ไขไปได้เป็นครั้งเป็นคราว จึงปรากฏเป็นความสุขขึ้นมา จึงทำให้รู้สึกว่า เกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราว ไม่เสมอไป จึงได้จัดเข้าเป็นอีกหมวดหนึ่ง เป็นหมวดปกิณกทุกข์ และต่อจากนั้น ก็ได้ตรัส สรุปเข้ามาเป็นสองหมวด คือ ความประจวบ กับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก กับความพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ เป็นตัวทุกข์ที่ทรงชี้ถึงตัวเหตุ ประกอบไปด้วย ก็คือ ทุกข์เพราะ ประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักทุกข์เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก และ ตัวทุกข์จริงๆนั่น ก็คือ โสกะปริเทวะเป็นต้นนั่นแหละ ซึ่งบังเกิดขึ้น เพราะความประจวบ กับความพลัดพราก อันไม่เป็นไปตามความปรารถนานั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสสรุปเข้าไปเข้าอีก เป็นข้อเดียว คือปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ และเมื่อตรัสสรุปเข้าดังนี้แล้ว ก็จะเป็นอันว่า ได้ทรงชี้ ให้เชื่อมโยงไปถึงตัวสมุทัยคือตัวความปรารถนา ซึ่งตรัสเข้าในข้อซึ่งได้ตรัสไว้ในข้อสมุทัย อันเป็นอริยสัจข้อที่สอง และก็ได้ตรัสสรุปเข้า ในขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการว่าเป็นทุกข์ ก็คือ รูป อันเป็นที่ยึดถือ เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ อันเป็นที่ยึดถือ ทั้งห้านี้ รวมเข้า เป็น รูปและนาม รูปก็คงเป็นรูป นามก็ได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงรวมเข้าเป็น รูปและนามอันเป็นที่ยึดถือ และก็เป็นอันว่า ได้ทรงชี้เอา ตัวอุปาทานคือความยึดถือ เป็นตัวสมุทัยคือเป็นตัวเหตุ อันบ่งถึงว่า ถ้า ไม่ยึดถือ ก็ไม่เป็นตัวทุกข์ ซึ่งเกิดเพราะกิเลส เพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีความยึดถือ ก็ไม่ต้องมี โสกะมีปริเทวะเป็นต้น และ ตัว ขันธ์ห้าหรือนามรูปนั่นเอง ก็ยังต้องมีสภาวะทุกข์ คือเมื่อต้องมีแก่ต้องมีตาย และก็ต้องมีป่วยเจ็บ อันเป็นตัวพยาธิ แต่ก็ไม่ยึดถืออีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น แม้จะมีสภาวะทุกข์อยู่ ก็ไม่ยึดถือ ในสภาวะทุกข์นั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นทุกข์แก่ นามรูปหรือแก่ขันธ์ห้าเอง หรืออีกอย่างหนึ่งกล่าวได้ว่า เป็นคติธรรมดา ของขันธ์ห้าหรือนามรูปเอง ซึ่งต้องแก่ ต้องเจ็บต้องตาย เป็นคติธรรมดา หรือเป็นตัวธรรมดา ไม่เป็นทุกข์ ในอริยสัจ อันเกิดจากสมุทัยคือตัณหา อุปาทาน ดังที่กล่าวมานั้น เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสแสดง ทุกขอริยสัจนี้เป็น อริยสัจข้อแรก แต่ว่า จะ มีความรู้เข้าถึงสัจจะข้อนี้ได้ ก็จะต้องได้ปัญญา ในการปฏิบัติ ในกรรม อันเป็นข้อธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์มาก่อน และก็ได้ สมาธิประกอบด้วยอุเบกขาเป็นบาท และจิตที่ประกอบด้วยสมาธิด้วยอุเบกขานี้ไปพิจารณา จึงจะเห็นทุกข์ได้ ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป